นีออนนิสสันชอเลวันนะคะ วันนี้ออนมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Nissan TERRA คันนี้มาฝากกันค่ะ Nissan TERRA คันนี้นะคะออนมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งบาท สิบห้า สตางค์นะคะ สนใจลูกค้าเข้ามาทดลองขับ หรือเข้ามาดูรถรายละเอียดเพิ่มเติมกับออนก่อนได้นะคะ เดี๋ยวออนจะพาชมภายในและรอบๆคันค่ะ